ปุ่มกดไฟเลี้ยวรถเสีย ปุ่มกดค่อนข้างที่จะฝืด แข็ง กดไม่ค่อยได้ ลำบากมากๆ เวลาที่จะเลี้ยวรถและกดไฟเลี้ยว คลิปนี้ผมจะพามาเปลี่ยนให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่ง รวมถึงกรณีปุ่มกดไฟเลี้ยวหลุดหายแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นกรณีคนดึงออกหรือทำหลุดหายเอง กับรถจักรยานยนต์ yamahagrandfilano การเปลี่ยนปุ่มไฟเลี้ยวนั้นจะต้องเริ่มจากการแกะฝาครอบแผ่นออกก่อน สำหรับรถ grandfilano นั้น แต่ละรุ่นแต่ละปี ตำแหน่งของการขันน็อตอาจจะไม่เหมือนกันครับ แต่ก็สามารถดูคลิปนี้ได้และนำไปปรับใช้ให้ตรงกับรุ่นครับ การแกะก็ต้องระวังหน่อยครับ หากแกะไม่ดีอาจจะทำให้ตัวล็อกหักได้ ซึ่งเครื่องมือที่ผมใช้ในการแกะครั้งนี้ จะเป็นชุดประแจกล่องสีแดงที่มีหลากหลายหัวให้เลือกใช้ รวมถึงชุดประแจปากตายที่มีหลากหลายขนาดเช่นเดียวกัน เดี๋ยวมาเริ่มในการแกะกันครับ หากได้มีการติดตั้งชิวหน้ารถแบบนี้ก็แกะออก แล้วก็ตามด้วยการถอดกระจก รวมถึงการขันน็อตต่างๆ ที่เกี่ยวข้องออกให้หมด เมื่อถอดออกมาแล้วให้ถอดไฟบริเวณหน้ารถออกด้วยครับ เวลาขันน็อตส่วนอื่นจะได้ทำง่ายๆ ในส่วนถัดไปจะต้องขันน็อตออกทั้ง 3 จุดครับ ตามนี้เลย จะเป็นการขันฝาครอบเรือนไมล์ที่อยู่ด้านหน้าออก ตัวนี้เองจะเป็นตัวใหม่ที่ผมใส่ไปเมื่อปีก่อนครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวเก่าที่เสียแล้ว ซึ่งก็ใช้งานได้แต่ก็จะใช้ลำบาก เวลาที่กดไฟเลี้ยว ปุ่มจะค่อนข้างกดยาก แต่ถ้าเป็นตัวใหม่จะกดง่ายเลย เดี๋ยวมาดูวิธีในการเปลี่ยนกันบ้างครับ ให้ดึงยางครอบออก จากนั้นให้เรากดตรงนี้เข้าไปครับ เพื่อปลดล็อก ซึ่งก็จะเป็นบริเวณนี้ที่ผมทำลูกศรไว้ กดจากนั้นก็ตามด้วยการดึงลงไปด้านล่าง ก่อนที่จะใส่ตัวใหม่กลับเข้าไป เพิ่มเติมสำหรับปุ่มกดไฟเลี้ยว หลุดหาย หรือมีคนแกล้งดึงของเราออกไป หากซื้อมาติดหรือมีอยู่แล้ว วิธีการใส่กลับเข้าไป ให้3รูอยู่ด้านบนครับ จากนั้นก็กดลงไปแรงๆ แค่นี้ตัวล็อกก็จะเข้ากันแล้ว ขั้นตอนการใส่ไฟเลี้ยวกลับเข้าไปที่เดิม ให้ใส่จากด้านล่างขึ้นมาด้านบน จากนั้นก็บีบให้แน่นสนิท จากนั้นก็ตามด้วยการปิดยางครอบให้เรียบร้อย วิธีในการเปลี่ยนไฟเลี้ยวก็จะมีประมาณนี้แหละครับ จากนั้นก็ใส่ทุกอย่างกลับเข้าไปเหมือนเดิม
อืมน่าจะ
เสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วครับ ตอนนี้รถก็พร้อมใช้งาน หากคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้ก็กดติดตามรอไว้เลยครับ เพราะยังมีคลิปที่น่าสนใจอีกเยอะเลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หากรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดโอกาสในการรับชมคลิปใหม่ๆ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ